ประเทศที่มีตำนานเก่าแก่กว่าพันปี ไปกัมพูชากัน ถ้าหากช่วงนี้ได้เดินทางไปโตเลสาบจะเห็นแถวยาวเหยียดของชาวบ้านที่มาเยี่ยมชมมากมายล่ะครับ ใน สามร้อยหกสิบห้า วัน เปิดให้เข้าเพียง เจ็ด วันเท่านั้นครับ เป็นสถานที่ที่ไม่ควรพลาดเลยนะครับ
มันคือปลาเลียวค่ะ
จับได้ สามสิบสี่สิบ ตันนะครับ
ปลาของประเทศกัมพูชาครับ นี่คือสถานที่จับปลาเรียวครับผม ไปชมปาฏิหาริย์ที่จะทำให้ฝันเป็นจริง ภายใน เจ็ด วันกันครับ หลังจากได้เป้าหมายแล้วครับ เราเดินทางไปยังโตเลสาบมีหมู่บ้านเลียบติดสายน้ำกำปงชนังครับ แล้วนี่เกิดเรื่องอะไรขึ้นหรือเปล่า มองไปทางไหนก็ไม่เห็นวี่แววสักคนเลยนะครับ พวกเขาเล่นซ่อนหากันอยู่หรือเปล่าครับเนี่ย ระหว่างที่เรากำลังสับสนกันอยู่กับหมู่บ้านร้าง ดีใจจังเลยเจอคนแล้วครับ เราพบคนกำลังขุดดินอย่างขยันขันแข็งล่ะครับ
ผมกำลังขุดดินสร้างเต็นท์ครับ ถ้าสร้างเต็นท์เสร็จก็จะมีคนเข้ามาเยอะเลยครับ ก็น่าจะสักร้อยคนได้นะครับ ที่จะเข้ามาหลังจากทำเสร็จครับ
แต่ตอนนี้ไม่มีคนเลยนะครับเนี่ย
ผมต้องสร้างเต็นท์ทิ้งเอาไว้ก่อนนะครับ ถึงจะมีคนมาที่นี่นะครับ
อ๋อ
ครับผมเหลียวซ้ายแลขวา อย่าว่าแต่เสียงเจียวจ้าวเลยครับ เส้นผมสักเส้นยังไม่ปลิวมาเลย สงสัยว่าวันนี้เราจะมาผิดหมู่บ้านหรือเปล่าครับเนี่ยหมายังเหงาเลยอะแล้วเวลาก็ผ่านไปจนฟ้าเปลี่ยนเป็นสีเหลืองแล้วก็มืดลงครับ วันรุ่งขึ้นทีมงานตื่นแต่เช้าเพื่อกลับไปหมู่บ้านอีกครั้ง ผลของการรอคอยมาแล้วครับ เราเจอคนแล้วครับ พวกเขาไปแอบอยู่ที่ไหนมาถึงเพิ่งออกมากันเนี่ย เขามาจากคนละทิศครับ แต่ว่ามุ่งไปยังที่เดียวกัน มารวมตัวอยู่กับนัดหมายกันไว้ครับ แต่ว่าที่นี่ดูคุ้นตามากนะครับเนี่ย เป็นที่เวิ้งว้างเมื่อวานนี่ครับ แต่วันนี้มีคนมากมายมหาศาลเลยครับ เป็นเต็นท์ที่เรียกคนมารวมกันภายในเวลาหนึ่งวันเท่านั้นครับ
ฉันมาจากจังหวัดตาแก้วผ่านพนมเปญจนมาถึงหมู่บ้านนี้ค่ะ
อ๋อครับ
หมู่บ้านแห่งหนึ่งเนี่ยจะมีคนสามสิบสี่คนค่ะ แล้วก็เวียนกันขึ้นรถมานี่แหละค่ะ มาถึงที่นี่กันนะคะ
มาจากเอ่อกอนดันสตึงมาซื้อเรียวโดยเฉพาะ
เรียวเป็นสกุลเงินกัมพูชาแล้วมาเพื่อซื้อเงินอย่างนั้นเหรอครับเนี่ย
เรียวเหรอครับ
เรียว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 
อ๋อเรียวครับเรียว
เรียวเรียวเงินของกัมพูชากับปลาเนี่ยเรียกเรียวเหมือนกันนะคะ
ครับครับ อ๋อครับ
ใช้ชื่อว่าเรียวค่ะทางทีวีออกอากาศวิธีการจับปลาเรียวให้เรารู้ชาวบ้านของแต่ละหมู่บ้านก็เลยแห่กันมาที่นี่มากมายเลยทีเดียวละค่ะรู้ไหมคะ
อ๋อครับ แล้วเราจับปลาเรียวนี่ได้จากที่ไหนเหรอครับ
ค่ะเข้ามาเพื่อซื้อเรียว
ช่วยบอกหน่อยครับ
ค่ะเขาจับปลาเรียวกันทางโน้นนะคะ
อ๋อ ตรงนี้นี่เองนะครับ
ปลาที่มีค่าเท่ากับธนบัตรกัมพูชาเมื่อนานมาแล้ว ปลาเรียวครับ ปลามูลค่ามากแบบนี้ การจับปลาก็ไม่ธรรมดาครับ เราพบแหที่ขึ้นมาโดยอัตโนมัติไร้คนควบคุม สิ่งพิเศษในการจับปลาเรียวก็คือแทบทุกครั้งจะไม่ต้องใช้แรงคนครับ เราเดินทางไปพบกับชาวประมงกันกลางแม่น้ำเพื่อค้นหาสาเหตุนั้น พวกเขามีความลับอะไรซ่อนอยู่กันแน่นะอยากรู้จังเลย
จับครั้งละหนึ่งถึงสองตันเลยทีเดียวครับ เราก็เลยต้องใช้รอกเพื่อให้มันทุ่นแรงนะครับ
นี่คือรอกครับที่ชาวประมงมีไว้ช่วยจับปลาเรียวนั่นเองล่ะครับ และก็ไม้ค้ำจะต้องยาวเพียงพอที่จะส่งแรงไปยังมอเตอร์เพื่อสามารถรองรับน้ำหนักของปลาได้นั่นเองครับ เราได้ยนโฉมปลาเรียวแล้วครับ ปลาตัวน้อยที่ทับถมกันเยอะเหนือความคาดหมาย ปลาเรียวแต่ละตัวคือแหล่งรวมโปรตีนที่ขาดไม่ได้ในทุกมื้ออาหารของชาวกัมพูชาล่ะครับ ภาพการจับปลาเรียวมากมายแบบนี้สามารถเห็นได้เฉพาะช่วงหน้าร้อนสุดของปีนะครับในหนึ่งปีมีเพียงเจ็ดวันเท่านั้นเองครับ
หนึ่งอาทิตย์เรามีเวลาเจ็ดวันที่จะจับปลาเรียวนะครับครับ
ปลาเกลื่อนกลาดเต็มลำเหยียบยังมิดเท้าเลยครับ มันคือสวรรค์ของชาวประมงชัดๆเลย เนื่องจากสถานที่ไม่พอให้เจ้าปลาตัวน้อยอยู่ครับปลาเรียวผู้โด่งดังจึงเข้ามาอยู่ในรองเท้าทีมงานเข้ามารวมกันมากมายกลิ่นพอไหวหรือเปล่าเนี่ยปริมาณคงเยอะเต็มลำจริงๆเลยครับ ชาวบ้านต่างจับปลาลงกระบุงของตนครับ ทุกคนวุ่นกับงานอย่างงูหัวไม่ขึ้น โตนเลสาบมีพื้นที่ที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียครับมีปลากว่าแปดร้อยห้าสิบชนิด ถ้าให้นับดูแล้วมีปลาเรียวเต็มไปหมดเลยครับ แล้วปลาหลายสิบตันแบบนี้จะขนย้ายกันยังไงล่ะครับ ถึงกับต้องใช้พลั่วช่วยเลยล่ะครับ ถ่ายใส่เรือขนย้ายก็ยังไม่พออย่างที่เขาว่าครับมีเวลาให้จับได้เพียงเจ็ดวันต่อปีถือว่าเป็นของหายากทีเดียวล่ะครับคุณผู้ชมครับ เมื่อเรือถึงฝั่งเรียบร้อยแล้วก็มีคนวิ่งกรูกันเข้ามา ลูกค้าจากทุกหนทุกแห่งมาเพื่อซื้อปลาเรียวสดๆกันที่เรือแห่งนี้ครับ การขนส่งที่เร็วปานจรวดสดจากแม่น้ำ ไม่ว่าใครก็มีสิทธิ์ซื้อมันได้ทันทีล่ะครับ คุณจะได้เห็นภาพเหล่านี้ที่ โตนเลสาบในช่วงนี้เท่านั้นครับ ลูกค้าสั่งจำนวนเท่าที่ต้องการแล้วก็ชั่งน้ำหนักอย่างแม่นยำบนเครื่อง ดูคุ้นหน้าคุ้นตากันหรือเปล่าครับเนี่ย
อ่าตอนนี้แหละตอนนี้แหละ
ใช่แล้วครับในช่วงที่มีการจับปลาเรียวจะมีตลาดปลาเฉพาะกิจด้วยผู้คนต่างพร้อมใจมาที่นี่ทุกวันหลังรอมาทั้งปีครับ ปลาเรียวที่จับขึ้นมาได้มากมายนั้นมันจะราคาเท่าไหร่กันเชียว มันคงไม่แพงมากนักหรอกใช่ไหม
สี่สิบโลราคาสี่หมื่นเรียวค่ะสี่หมื่นเรียว
จากนั้นก็เทปลาเรียวลงบนพื้นของเต็นท์ชั่วคราวครับ เข้าสู่กระบวนการแปรรูปปลาเรียวเหล่านี้ครับ ฝีมือการหั่นอย่างชำนาญของชาวกัมพูชาเขาล่ะครับ
อ้าวเอาเอาเอาตั้งใจกันหน่อย
มากันทั้งครอบครัวครับเพื่อมาหั่นปลาเรียวเนี่ยแหละครับ
ขั้นตอนก่อนนำปลามาทานนั้นครอบครัวจะร่วมมือกันหั่นปลาครับหนึ่งในนั้นก็มีผู้เชี่ยวชาญด้านการหั่นตัวยงอยู่ด้วยล่ะครับ คนนี้เหรอ
สิบขวบค่ะ หั่นมาสองปีแล้วค่ะ มาช่วยแม่หั่นปลาค่ะ มาช่วย
เด็กน้อยทั้งหลายที่มาช่วยงานพ่อแม่ คนที่รอคอยมาถึงแล้วครับ
อ่า
เด็กๆเหนื่อยจากการหั่นปลาแค่มีสิ่งนี้ก็หายเหนื่อยเป็นปลิดทิ้งแล้วล่ะครับ
เอาเอามา อ่า
นั่นก็คือ
ไอศครีมครับ
ในกัมพูชานั้นครับ น้ำแข็งหายาก ไอศครีมก็เลยหาทานยากครับ แต่ว่าเมื่อถึงช่วงเวลาที่มีผู้คนรวมตัวกันมากอย่างที่นี่ เขามาเพื่อเพิ่มยอดขาย เด็กๆจึงได้ลิ้มรสชาติที่แสนอร่อยกันล่ะครับ
วันหนึ่งก็ได้ขายได้ประมาณสองร้อยอันครับแต่พอมีคนมาจับปลาเรียวมากที่นี่เลยขายได้มากหน่อยราวหนึ่งแสนเรียวเลยทีเดียวครับมาทำให้ผมรวยไปแล้วระยะหนึ่งแล้วครับเนี่ย
แม่ปลาเรียวนี่เป็นปลาที่ช่วยหาเงินได้ดีจริงๆเลยล่ะครับ แต่สิ่งพิเศษไม่ได้มีเพียงสิ่งนี้เท่านั้นนะครับ ร้านขายของชำมีขายตั้งแต่ซากกระเบือยันเรือรบสำหรับผู้คนในเต็นท์แห่งนี้ครับ ชาวบ้านต้องอุดหนุนกันอย่างแน่นอน
ฉันเปิดร้านแค่ช่วงนี้ละค่ะ
อ๋อช่วงจับปลาเหรอครับ
จ้า ฤดูจับปลาเรียวจ้า
ครับ
ขายพวกน้ำดื่มของกินลูกชิ้นปลาไก่ย่างช่วงนี้ขายดีมากเลยล่ะค่ะฉันขายมาตลอดเวลา
แล้วเราก็พบกับชายน่าสงสัยผู้หนึ่งครับ เพื่อมีเรื่องให้เราได้สนุกกันบ้าง เขาทำอะไรอยู่เขาก้มหน้าก้มตาฝานเปลือกของต้นไม้ออกครับ
นี่
แล้วก็ลงไปในแม่น้ำอยู่นานสองนาน
อ่า
โดยใช้เพียงสองมือเท่านั้นครับก็แกกก็แกกก็แกกเวลาไม่นานเหมือนจะเสร็จแล้วนะครับตอนนี้ครับมันคืออะไรเหรอ
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมทำไว้ล้างปลาเรียวนะครับ
ที่ที่จำเป็นสำหรับปลาเรียวนั่นเองครับ การจับปลาและทำความสะอาดกันที่นี่ไม่ผิดกฎหมายเหรอครับเนี่ย แล้วนี่ทำอะไรอยู่เหรอ เขาใช้เท้าแทนการใช้มือล้างปลาเรียวเหรอครับเนี่ย ปลาเรียวที่เกิดมาถูกเหยียบย่ำ ภาพแปลกตาที่ขึ้นไปเหยียบบนคานไม้ วิธีล้างปลาเรียวครั้งละเยอะๆที่สืบทอดมาอย่างยาวนานแบบนี
เหยียบเข้าไปเห้ยียบเข้าไป
คือหากเรายังใช้มือทำความสะอาดเนี่ยมันก็จะยังมีสิ่งตกค้างแล้วก็มีกลิ่นคาวนะครับ ไม่อย่างนั้นเกล็ดกับไส้ในเนี่ยจะไม่แยกจากกันครับแล้วมันก็จะกินยากครับ เราก็จำเป็นต้องใช้วิธีนี้เท่านั้นล่ะครับ
ใช้เท้าเหยียบอาหารอย่างนั้นได้ยังไงครับเนี่ยโอ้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 
ทีดีเกือบก่อเรื่องใหญ่ซะแล้วไหมครับเนี่ย เหยียบไม้ทีเดียวทุกคนเกือบจมน้ำเลยครับ
โอ้
มันยากกว่าที่คุณคิดไว้มากนะครับเพราะฉะนั้นจำไว้ให้ดีนะครับ แล้วพวกเขาจะเหยียบมันไปถึงเมื่อไหร่กันเนี่ยเหยียบแล้วสลัดน้ำล้างน้ำแล้วก็เหยียบอีกต้องเหยียบกว่า ยี่สิบ ครั้งปลาเรียวถึงจะมีความสะอาด ฝ่าเท้านุ่มนิ่มวิ้งวับแบบนี้ขาวใสมากเลยครับและนี่ก็คือผลของการนวดด้วยปลาเรียว
ตอนเหยียบก็รู้สึกดีครับได้เหยียบเหยียบปลาเรียวแบบนี้เหมือนกับได้ร้องเพลงนะครับ แล้วก็ได้เต้นไปในตัวด้วยนะครับเงี้
หลังจากทำความสะอาดปลาเรียวเสร็จสิ้นแล้ว เห็นได้ชัดว่าปลาเรียวสวยขึ้นทันตาเลยครับ คราวนี้ก็เหลืออีกหนึ่งขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับคุณผู้ชม
ปลาฮก
ปลาฮก
เหลือปลาฮก
เอาปลาเรียวมาทำปลาฮกก็เหมือนกับกิมจินั่นแหละค่ะ
ที่ประเทศกัมพูชานำปลาเรียวมาทำกิมจิแล้วครับ เป็นเรื่องจริงหรือไม่ทีมงานตามชาวบ้านมาพิสูจน์ความจริงกันแล้วครับ เราถามเธอว่าปลาฮกคืออะไรครับ และเธอก็ตอบว่า
ใช้เกลือหมักปลาเรียวจะได้ปลาราบปลาฮกค่ะปลาลาปลาเรียวนะคะ
อ๋อครับ
ง่ายง่ายไหมล่ะคะ
ง่ายครับ
วัตถุดิบมีเพียงสองอย่างครับ ก็คือปลาเรียวล้างสะอาดกับเกลือเท่านั้น ขั้นตอนการทำก็แสนง่ายครับ อาหารพื้นบ้านนี้เป็นหนึ่งวิธีที่ช่วยเก็บรักษาปลาให้ได้นานท่ามกลางอากาศร้อนแบบนี้ครับ ปลาฮกของกัมพูชาเปรียบได้กับกิมจิจากเกาหลีที่มีทุกมื้ออาหารครับ วิธีการทำก็ไม่ต่างจากประเทศเกาหลีครับ ที่สืบทอดจากแม่สู่ลูกเป็นทอดๆจากรุ่นต่อรุ่นครับ คุณผู้ชมครับ
เมื่อก่อนนี้ฉันก็เคยทำปลาฮกค่ะ แต่ว่าตอนนี้ลูกสาวทำรสชาติเนี่ยเหมือนกันเปียบเลยค่ะ
วิธีการทำปลาฮกง่ายก็จริงครับ แต่คงยากที่จะทานทันทีครับ เพราะนี่คืออาหารที่ต้องใช้เวลาหมักจนได้ที่ ถึงจะได้รสชาติที่แท้จริงของมันนะครับ
ต้องหมักทิ้งไว้ราวห้าหกเดือนถึงจะอร่อยค่ะ ปลาฮกของปีก่อนจะหมดแล้วเหลือแค่นี้เองค่ะ
จุดเด่นของปลาฮกก็คือยิ่งหมักทิ้งไว้นานเท่าไหร่ กลิ่นก็ยิ่งแรงมากขึ้นเท่านั้นครับ
อือหือแล้วกินทั้งอย่างนี้เลยเหรอครับ
เราจะหั่นปลาฮกเป็นชิ้นบางๆคลุกกับเนื้อหมูแล้วก็ไปทำกับข้าวนะคะ
คนพื้นที่บอกเราว่าที่กัมพูชานี้นิยมทานปลาฮกในทุกมื้ออาหารไม่เคยขาดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ต้มผัด แกงทอด แม่ช่างน่าทึ่งที่มันเข้าได้กับทุกอย่างจริงๆนะครับเนี่ย เพียงมีปลาฮกก็อยู่สบายไปทั้งปีแล้วครับ เมนูวันนี้ก็คือหมูสับกับปลาฮกอย่างละเอียด นำลงไปผัดกับผักชนิดต่างๆล่ะครับ เพื่อแขกที่เดินทางมาจากแดนไกล เจ้าบ้านก็ใส่เครื่องปรุงกันแบบไม่ยั้งเลยครับ ปลาฮกทอดน่าอร่อยจริงๆครับ ครอบครัวที่รวมตัวกันเพราะกลิ่นหอมเป็นอาหารที่ร่วมโต๊ะชาวกัมพูชาเสมอมาครับ ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปกี่ยุคกี่สมัยก็ยังคงอยู่ที่เดิมล่ะครับ เด็กๆหลายคนก็กำลังใจจดใจจ่อกับมื้ออาหารแสนสุขที่ทำจากปลาฮกกันอยู่ครับ ปลาฮกของกัมพูชาถือเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตพวกเขาไปซะแล้วครับคุณผู้ชม
ชาวกัมพูชากินข้าวไม่ได้เลยถ้าไม่มีปลาฮอกนะคะ
เทศกาลของชาวกัมพูชาที่หนึ่งปีมีเพียงเจ็ดวันเท่านั้น ประเพณีที่สืบทอดมาอย่างยาวนาน เป็นวัฒนธรรมอันสดใสที่ควรค่าแก่การสืบสาน การจับปลาเรียวที่มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง แน่นอนครับว่าพรุ่งนี้ต้องสดใสกว่าเมื่อวานนี้อย่างแน่นอนเลยทีเดียว